ทุกคนคะ เสร็จแล้ว เดินเข้าประตู โอ้ ทุกคน นี่ประตูเป็นแบบนี้ มืดมากเลย มืดและดำนะคะ ทางเข้านะ โอ้เขาคือเมื่อกี้นี้นะ security นะเขาก็ตรวจนะคะ ตรวจกระเป๋านะคะ ทางเข้านะคะ ทุกคน เดินเข้ามา มาค่ะค่ะ มาพี่น้องสิพาไปเที่ยวข้างใน เป็นยังไงก็บ่รู้แหละบ่เคยมา ผู้ใดเคยมาก่อนก็สิรู้อยู่ เราก็เดินไปเรื่อยๆ นักต่างชาติก็มาจากหลายประเทศอยู่ จากยุโรปจากอะไรนะคะ ไปถ่ายภาพก็ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวโดนหน้าเขา เดินเข้ามานะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านนี้นะ อันนี้ก็ ทางเข้าตรงนี้ โอ้สวย ได้ยินเสียงเขาค่ะแบบ บำรุง บำรุงอะไร ปรับปรุงนะ ปรับปรุงอาคารนะแอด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 อยู่ โอเค โอเคนะเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ ทุกคนคะพวกเราก็เดินเข้ามานะ ก็จะเห็นแบบ building นี้นะ ตึกนี้เขากำลัง ปรับปรุงอยู่เนาะ เสียงเครื่องจักรตึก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 เสียงดังมาก ก่อนที่เราจะเข้าไป นี่อีกจุดหนึ่งประตูหนึ่งนะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปเที่ยวค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ information นะ อันนี้คือตึกเก่า sorry ทางเข้าวัง ค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ไอ หลังคาเขาอะเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ เป็นกลมๆแล้วก็มีร่องสำหรับน้ำไหล มันเป็น สถาปัตยกรรม คนญี่ปุ่น คนจีน คนเกาหลีเนาะ ไต้หวันนี้เขาจะทำ ประมาณนี้เนาะ พูดถึง หลังคาสมัยก่อน นี่ค่ะ อยู่หลังหนึ่งนี่ อ๋อเขาเก่าเนี่ยเขาห้ามไม่ให้คนเข้านะทุกคน เขาอะมันเป็นตึกเก่า ของ มี information เดี๋ยวไปถ่าย information แป๊บนึงให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ ทุกคน อ่านเองนะคะทุกคน โอเคค่ะ คือเขาล้อมไว้นะ ล้อมไว้ ล้อมไว้แบบนี้ ล้อมไว้แบบนี้ ไม่ให้คนเข้านะ ตึกยาวๆนะจะเป็นห้องห้องเนาะ ตอนนี้ฮ้อนบักคักเลยพี่น้อง ไปแล้ว ไม่ไหว ร้อนมากเลย เดินออกมา ทางนี้ เข้ามาทางนี้ไปทางนี้เหรอ มันมีสองทาง ให้เลือก พี่น้องตามมาสิพาไปมึง นี่ดูหินนี่ ก้อนมันเลย หิน สำหรับ ทำผนังของวัง กำแพงวังพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พระราชวัง
เขาถ่ายรูปออกไปเร็ว
โตเกียว ฮ้อนมากมากเลยพี่น้องจ๋า
เราต้องออกก่อน6 โมง
อุ้ยเขาปิด6 โมงนะพี่น้องทุกคนคะนี้ก็อีกหนึ่งศาลานะคะที่อยู่ตรงนี้นะที่ทางเข้านะคะ แล้วก็มองออกไปนะคะตรงนี้เป็นเนินใช่ไหมก็จะเห็นอาคาร building สมัยใหม่ตรงข้างหน้าเรา จำได้ว่า ข้างหน้ามันเป็นบ่อน้ำใช่ไหมนี่แหละมันตรงนี้มันเป็นเนินคิดว่าเขาเอาดินมาถมตรงนี้แหละ ให้มันสูงขึ้นเมื่อไม่ให้น้ำท่วม เราจะเดินไปอีกค่ะจะดูหินเป็นก้อนๆมีแต่ ก้อนใหญ่ๆทุกคน ก้อนใหญ่มาก แต่ตอนนี้แบบร้อนแบบ ร้อนถึงร้อนมากเลยสำหรับ เรา แบบ ไม่มีหมวกนะ ขอบคุณนะคะ เดินไปเรื่อยๆก่อน ทุกคนคะเราขึ้นมาแล้วนะก็จะประมาณว่าจะเป็นสวนนะคะ เป็นสวนมีต้นไม้แล้วจะมีอีกาตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยเห็นไหมคะกำลังกิน แล้วเขาก็ร้องเสียงดังมากอีกาหลายตัวแต่ว่าที่เห็นอยู่ในตัวเบ้อเร่อเลย ค่ะ จัดไว้สำหรับแบบเหมือนสวนสุขภาพแหละ เป็นพระราชวังเก่าที่เปิดเนาะ ค่ะพื้นที่กว้างแล้วก็ มีทางเดิน มีลาน หญ้ามีสนามดอกไม้โอ้ มีสนามสำหรับ ต้นไม้ปลูกหญ้านะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก ทำให้ ร่มรื่น ก็มีสัตว์แบบ ธรรมชาติเนาะ เป็นนกเป็นหนูเป็นอะไรเนาะ เสียงดังนะคะ นี่ค่ะ จะมีพันไม้ที่อุ้ย ทางเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ไว้เนาะ นี่ค่ะ พันไม้ ได้ยินเสียงอีกาไหมทุกคน มองขึ้นไปข้างบน กา กา กาฮัลโหลกา ต้นไม้ใหญ่เขาชอบอยู่ต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ก็ดีสำหรับ นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายเนาะ คือเขาไม่เก็บตังค์นะคะฟรี แล้วเขาก็เปิดปิดเป็นเวลาเนาะอย่างเช่นวันนี้นะเปิดบ่ายโมงครึ่งเนาะ แล้วก็บอกว่าปิด6 โมงเย็นนะคะเนี่ยมันจะมีหลายซอยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นต้นไม้ มีม้านั่งให้นั่ง ร้อนร้อนร้อน อันนี้สำหรับสแกน ทำอะไรไม่รู้อะ เราไม่ค่อยเก่งด้านสแกนนะทุกคนนะ อันนี้อะไรไม่รู้นะทุกคนนะเนี่ย หลุมฝังศพ หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่คือ information โอ้ ทุ ค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาค่ะจากหลาย หลายสัญชาติเนาะ เห็นแบบมีเป็น Indian ยุโรปอเมริกันอเมริกา บราซิลก็มี ที่เดินผ่านคุยกันเนาะ ค่ะเราจะหลีกเลี่ยงการถ่ายหน้าพวกเขาค่ะ ค่ะก็จะมีม้านั่งนะทุกคนนั่งพักผ่อนนะ ว่าแล้วนะ ลองนั่งดูสัก เพื่อเป็น ที่ระลึก โอเค โอ้ my god ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะ นั่งต่อไปอีก กว้างมาค่ะเลยพี่น้องตรงนี้มันเป็นสนามแบบ โล่งมากนุ่น เดินไปนู่นเดินไปนู่น ตอนนี้ก็ ไม่รู้หลานสาวอยู่ที่ไหนนี่ค่ะ information นะคะทุกคน ค่ะ โอเคนะคะทุกคนเพื่อการ save แบตเตอรี่แล้วก็ memory นะ ดูแค่นี้ก็น่าจะโอเคนะ ค่ะขอบคุณค่ะ พระราชวังเก่า เป็นสถานที่พระราชวังเก่าแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นเหมือนกับสวนสุขภาพให้กับคนมาเดินชมแล้วก็ มีเรื่องราวก็เขียนไว้ตาม information แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายนะคะจะไปซอกไหนซอยไหนเดินสะดวกสบายมีต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มี สัตว์ป่าเงี้ยแหละ อีกากระรอกอะไรเงี้ยให้เห็นได้ชมเขาก็ร้องกันเจ้าๆนะทุกคนนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ทุกคนคะอีกาอยู่บนหัวเรา เสียงดังมากเลยเมื่อกี้ร้องเสียงดังมากเลย กากา เสียงเหมือนคนเลยทุกคน เสียงเหมือนคนเลยมันก็ร้องตอบเพื่อนเขา กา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  อยู่ที่พระราชวัง เมืองโตเกียวค่ะคุณผู้ชม กากากา กากา กากากา อาปากออกแล้วอาปากออกแล้ว ร้องร้องแล้วร้องแล้ว เร็วร้องแล้ว ไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ยห้องอยู่ห้องแม่ กากากา กากากา คือว่าห้องล่ะ ฮะห้องแม่ก็ห้องเสียงดังแต่ ห้องเร็ว ห้องแม่ อีกา กาเถ่าอีกาเถ่าพี่น้อง ใช่มึง โดนเห็นทีอีกาตัวเบ้อเร่อเลย ที่นี่อีกาเยอะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องจ้าอันนี้คือต้น โอ้ เสียงอีกาห้อง เสียงอีกาห้องอยู่ทั้งตัวนี้ มาสิไทยมึง ไอ้ต้นไม้ กากากา ค่ะต้นไม้อันนี้เขาเจ้าเลือกที่มาประดับเนาะในสวนพี่น้องจ้า ใบก็ เหมือนใบ บัวเนาะ ใบบัวบกใหญ่ สวยมากเลยค่ะ ในสวนสุขภาพ พระราชวังเก่าของ เมืองโตเกียวคุณผู้ชม ไปสวยร่มรื่น แต่อันนี้อาจจะเป็นมันนะ อาจจะเป็นมัน เจอแมงนบหนึ่งตัวแมงนบแมงนบแมงนบญี่ปุ่นเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ออกลูกมานั่นละ ขอบคุณนะคะใช่ไหมมึงค่ะพี่น้อง โอ้ย อุ้ยพ่อเย่นี่ห้องเสียงดัง ห้องเสียงดังห้องเสียงคือคนในกองเสียง ห้องอีกนะ กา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  กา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 เร็ว คุณผู้ชมขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชม ฮ้อนข้างมาเลย ขอบคุณค่ะ บรรยากาศ โอเค นี่ล่ะ ซุ้มหนึ่ง ซุ้มหนึ่งอยู่ทางคนห้องรับกัน อีกา โอเควันนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีบรรยากาศเด็กก็จะมีนักท่องเที่ยวมาย่างแหละพี่น้อง ไทยมันดอกไม้ที่เขาเจ้าแบบเอามาประดับเนาะ ตัวนี้ยังก็ไม่รู้กันใบเหมือนใบบัวบกใบบัวบกใหญ่เนาะ เขียวชอุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ งามมาก เห็นต้นไม้งามกับสะออนไทยมาให้เมืองพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ยังไม่รู้กันอาจจะบ่มีหมากเนาะ อาจจะไม่มีหมาก ค่ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆชมวิวไป นานๆมาที เก็บ รายละเอียด มาให้ทุกคนดูด้วย ถ้าใครยังไม่เคยมานะคะ อันนี้เหมือนใบมอนเนาะ แต่ไม่ใช่ต้นมอน แต่เห็นว่ามีแมลงนะมากินเนาะเป็นรูเต็มไปหมดเลย ออร์แกนิกเนาะ โอเค ป่าใบบัวบกก็แล้วกันนะถือว่าเป็นป่าใบบัวบกนู่น สวยงาม ขอบคุณค่ะทุกคน เราจะออกไปแล้วนะทุกคนนะขอบคุณนะคะ ออกไปทางเก่าที่มานั่นแหละ ทุกคนคะอันนี้เป็นศาลาที่มี entrance นะ no photo โอเคพะนะ เดี๋ยวจะเข้าไปนะ ถ่ายรูปได้แต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ ทุกคนคะนี้อีกตึกหนึ่งนะคะที่สวยนะคะ อยู่ที่พระราชวังเนาะ ในรั้วพระราชวัง แล้วก็ข้างบนนั่นน่ะต้นไม้มีอีกา3ตัวตัวเบ้อเร่อเลยนั่งอยู่ร้องก้ากากา ค่ะตอนนี้พวกเรากำลังเดินมานะคะที่จะไปขึ้น ชมตรงเนี้ย จะเป็นโขดหินเนี่ยซ้อนกันขึ้นไปเรียงรายกันขึ้นไปมีแต่ โขดใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆนะทุกคน
เดินอ้อมก่อนก็ได้
ฮะ
อ้อมก่อนอ้อมก่อน
อ้อมก่อนเหรอ No I want to go up.
อ่ะ up ก็ up
เดี๋ยวขึ้นไปชมนะทุกคนนะ มาค่ะพี่น้องว่ามาเที่ยวน้ำกัน ฮ้อนค่ะฮ้อนแน่ไร โอ้ยอยากได้หมวกจักใบเด้ห่มกับบ่มี แดดจัดจ้านมากวันนี้ โอ้ my god เอาปะต้องมาตรงนี้แล้ว นี่ เป็นแบบนี้พี่น้อง ทางขึ้น เขาก็จะแบบ ขึ้นไปชมข้างบน เป็นยังไงบ้าง โอเคนะ มาค่ะพี่น้อง ย่างถอยหลัง เขากล้องให้พี่น้องมึง ขึ้นมานะทุกคนนะ ถ้าเรามองไปนะ เห็นตึกนี้นะ สวยสวยนะ มันตรงกลางมันจะเป็นลายแบบ กลมๆ แล้วเป็นดอกไม้ดอกกระจายอ่ะ อธิบายไม่ถูก อย่างที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง โอเคค่ะ ก็ขึ้นมานะทุกคนนะ นี่คือ พระราชวังเก่าเนาะ นี่ information นะทุกคนนะ นี่ค่ะ เยียของเยียโอเค thank you ไปไปก่อน ก้อนนี้ เห็นก้อนใหญ่ ขอจับนะ ขอสัมผัสนะ ฮ้อนแห้ง โอเค โอ้คนหลาย นี่ถ่ายเห็นมั้งพี่น้อง ในพื้นที่ มองไปก็จะเห็นแบบ ตึกสมัยใหม่เนาะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะ โอเคค่ะ ต้นเหมือนต้น ลูกพลับเลยต้นเนี้ยแต่ไม่มีลูก โอเคค่ะ ขึ้นไปข้างบน มีอะไรบ้าง
เดินไปดูเอง เดี๋ยวจะ ยืนมาอยู่ตรงนี้ไปได้
<laughs> ไกด์นำเที่ยวคุณผู้ชม มีอะไรบ้างขึ้นไปดูเองพะนะ มีอย่างเนาะมีแต่หมองนางเสือ มีลาน เมื่อก่อนนี่อาจจะเป็นแบบอันนี้เป็นเนินอาจจะเป็นเนินเนาะ เนินที่หนึ่งขุดขึ้นด้วยสอง เนินธรรมชาติ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบ เป็น building เป็นอะไรอยู่ข้างบนเนาะ โอเคนะทุกคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละเท่าที่เห็นขึ้นมาจอมนะ แล้วก็มีมานั่งนะทุกคนนะ นั่งชมวิว โอ้ my god ไหนๆก็มาแล้วทุกคนเราจะนั่งนะ จะนั่ง เพื่อให้ รู้ว่าเราอะ มาถึงที่มาถึงถิ่นโอ้ย ขอบคุณนะคะ ท่ามกลางแสงแดด อบอ้าว เผาผลาญดิฉัน ไม่เกรียมหมดแล้ว นี่ความงาม ของ วังเก่า นี่ค่ะ ประมาณนี้โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมากๆบ๊ายบาย ทุกคนคะข้างนี้นะลึกมากเลยคลองที่เขา ขุดขึ้นนะคะรอบๆวังนะคะ แล้วก็หินอะมาเทินกอง มาเทินก่ายกันกองกันขึ้นไปเป็นกำแพง อย่างสูงมาก อันนี้ถ้าฝนมา ถ้าน้ำมาเข้าใน ตรงหนองตรงนี้คงจะเยอะมากเนาะ ค่ะทั้งสองฝั่งเนาะ คือรอบๆวังเลยนะ พระราชวัง นี่ประตูทางเข้า พาชมค่ะคือสูงมากเลย สูงมากๆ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 ตอนนี้เหมือน มีต้นไม้ด้วย ใบบัวบก ขอบคุณค่ะ เราจะกลับแล้วนะทุกคนขอบคุณนะคะ ทุกคนขอเชิญชมด้านนอกนะ ของ คลองเนี่ยที่อยู่ ข้างกำแพง สวยงามมาก โอเค ขอบคุณนะคะ พามาเที่ยวพี่น้องจ้า มีความสุขบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน เที่ยวด้วยตัวเองเจออะไรก็ถ่าย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย พี่น้องคะ พาไปเมือง นี่คือป้าย มีแต่ภาษาญี่ปุ่น ตรงนี้แหละทุกคน อันนี้อ๋อมันมีเห็ดออกเลยต้นไม้ ค่ะ นี่เป็นตรงรั้วพระราชวังเนาะ นู่นมองเข้าไปทุกคน เขาทำรั้วไว้ อันนี้เราดูปล่องไฟตรงนี้ก่อน สวยมากเลยปล่องไฟอ่ะ ทุกคนคะ อีกมุมหนึ่งของหนองน้ำนะ ที่ว่าเป็นใบบัวบกนะ เต็มไปหมดเลย นี่ สวยไหม หนองน้ำรอบพระราชวัง โอเคค่ะ แล้วเราจะเดินข้ามสะพานไปเนาะ โอเคค่ะทุกคน มาน้ำข่อยนี่ ตรงนี้มันเป็นสะพาน ข้าม อ๋อ มันเป็นนู่น ออกไปนู่น มันเป็นเหมือนคลองนะทุกคนนะ พอเจาะเสร็จแล้วนะ เป็นเหมือนคลองน้ำไหลผ่านนะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่รั้วพระราชวัง โอเค ตึกขาวๆวันนี้สวยมากเลย ถ่ายให้ชมทุกคน แดดฮ้อนค่ะ ฮ้อนแน่พี่น้อง ฮ้อนตั้งแต่โทรศัพท์ข่อยก็ฮ้อนคือกัน ข่อยก็ อดสาถ่ายเก็บภาพมาให้เพื่อนๆมึง เรามาครั้งแรก โอเค ค่ะ มาดูทางถนนนะทุกคนนะ นู่น ตึกสวย เหมือนแท้งน้ำเลย มีทางเดินลงไป มีทางเดินลงไปชมสระ
40 นาทีเดินมันก็จะ32 ชั่วโมง
โอเค โอเค นี่ ข้ามึงค่ะ ต้นอะไร โอ้ มันเป็นคล้ายๆต้นใบบัวบก งามๆพี่น้องจ๋า พูดล่ะ เขียวตุ๊บ หนาตุ๊บ หลายคักหลาย อาหารมันดี มันก็งาม ส่วนทางนี้เหมือนมันมีดอกด้วย เห็นเป็นสีแดงๆอ่ะ พูดล่ะ อันนี้สะพาน ทางลอด ขอบคุณนะคะ สวยมากเลย แล้วเราจะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปชมไปพี่น้องจ้า อันใดงามก็ถ่ายมาให้มึง ขอบคุณนะคะ ชีวิตจริงพี่น้อง เดินไปถ่ายไป ชีวิตจริงไม่ได้ plan อะไรเลย อันนี้เป็น สถานีเรียกว่า เนี่ยชื่อ นี่สถานีนะชื่อนะ ถ้าใครต้องการจะไปรถไฟนะลงไปข้างล่างนะ โอเค เราจะเดินไปอีกจุดหนึ่งนะทุกคนนะ มีห้องน้ำด้วย ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย ฉุกเฉินเข้าได้ นี่มาดูทางนี้อีกทุกคนเขียว ไม่รู้กินได้เปล่า ถ้ากินได้คงอร่อยกินกับส้มตำนะนี่เนาะ โอ้ยงามงามงาม ขอบคุณนะคะ ดูตึกตรงนี้ ดีไซน์เป็นลูกตุ้มข้างหน้าเนี่ย สวยมากเลย นี่ขอลาไปก่อนพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้มึง มองได้งามกะถ่ายมาให้มึง ทุกคนคะในอีกมุมหนึ่งนะคะ สะพานข้าม ระหว่างทางกับ พระราชวัง สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องจะพาไปเมืองไอ้ statue หุ่นปั้นรูปปั้นอันเนี้ย ตัวใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่าเขาคือใครนะซากุระนะ อยู่ตรงข้างพระรานี่แหละพระราชวังนี่แหละ อาจจะเป็น พระราชาเก่าก็ได้ นี่นะ นี่ พระราชาเก่าเนอะสาธุ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน Turn off.
Why can't you change?
นี่คือ information นะทุกคน รูปปั้น ของสงสัยพระราชาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ information โอเคนะคะ ค่ะถ่ายให้เมืองพอยังกระถ่ายเมืองพี่น้อง ค่ะ ตรงนี้เป็นนี่แหละ คลองหนองน้ำคลองน้ำ รอบรั้วพระราชวังเก่า โอเคพวกเราจะเดินไปแล้วนะทุกคนนะ